จ้าพี่น้องทุกๆคน พอกันเสาร์นี้กับวันที่สามสิบ เมษา หกหาด้วยจ้า เป็นมือถ่ายเดือนเนาะจ้าน้องพี่น้อง เฮากับมาหาเห็ดคือเก่าเลยพี่จ้า เอาปลาหาเห็ด แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปป่ามื้อวานเนี่ยพี่น้อง มันเห็ดกำลังออกป่านั่น มื้ออื่นเฮายังสิไปเนาะจ้าเฮามาป่าใหม่ เฮาก็มาพอเห็ดขอนพอดีพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ เฮาสิได้เห็ดอีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานก็ได้แกงหนึงแหละพี่น้องบ่ได้หลายไปไหนดอกเห็ดกำลังเริ่มเนาะฝนฝนก็ตกได้พี่น้องมาสวยๆนี่ มาฮอดผู้ก็สองโมงกว่าแล้วล่ะเพราะว่า ฝนตกเบิดคืนพี่น้องฝนตกลิ้นเมื่อวานก็ตกแห้งห่ำเลยพี่น้อง เมื่อมาฮอดบ้านสามฝนตกห่ำก่อนมาพี่น้องเก็บเลยบ้านนี้ ขอแหลงแห้งมานหับจ้า ขอแหลกของคลิปเนาะจ้าเนาะ เป็นเห็ดบดเนาะจ้าเนาะ เห็ดบดอ่อน อ่อนเลย มันมาเด้อ เต็มกระตาเด้อมันนี่ มาทางนี้ก่อนมาแต่ละเบิดหรอบ่ โอ้ยดอกงามจังเลยเนาะ เฮ็ดหยังกินได้เฮาก็เก็บเอาเบิดแล้วพี่น้อง เฮ็ดบดก็แห้งแสบ แกงที่น้ำยะนางแสบไปยังเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวเด้อพี่น้องเลย ดูอยู่ข้างใต้พี่น้อง
อืมเปิดออกสิ
เห็นบ่
พดเอาใบใหม่ออกไง
อ่อน แม่นเห็ดบ่เนี่ย
ตั้งแต่นี่แม่นบ่ ตั้งแต่ผมซื้อเจ้าเอาลง
เฮ้ย นี่บ่
เออ
นี่
ไป
นี่อยู่สองดอก
มี เก็บเอาลง ไปทางพูดมา
เอาย่างก่อน กล่องไปก่อนเลย ขอนแค้นหินนะจ้าพี่น้อง ขอนแค้นหินจ้าออกดีแห้งขอนแค้นหินนี่ มาหาทั้งเห็ดผึ่งเห็ดหยังแหละพี่น้องมันก็ได้ เห็ดหยังเฮาก็กินได้เฮาเก็บเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เรื่องกระตาย แหกม่านหรอวะ
แหกมานอ๋อหน่อยนึง ก็เดี๋ยวมาเก็บเห็ดผึ่งต่อได้พี่น้องบ้านเห็ดผึ่งแดงจ้า ดอกงามเลยพี่น้อง ถือฝนดีละเนาะ เห็ดผึ่งเขากำจ้า ดอกหนึ่ง ออกบ่หลายไปไหนเนาะพี่น้อง นี่คือดอกงามเลย ออกทั้งอันตัวนี้ งามเลย เห็ดผึ่งเขาทองเหลืองจ้ะพี่น้อง ดอกงามเลย ตัวนี้มันเน่าได้พี่น้องขามัน ไอ้ตัวดอกจ้า พอเฮ็ดไข่เฮ็ดละโงกจ้า เป็นสัญญาณที่ดีเด้พี่น้องนี่ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วมีไข่พอไข่เฮ็ด งามงามเลย พี่พี่น้องดอกมันอยู่พี่มาก เอา มันมาเด้อมันก็ได้ อุ้ยดอกงามแห้งพี่น้อง ร่างพอดีเดียวเนาะ
ซ้ำนี่ละพอดี
อืมพอดีเลยซ้ำนี่ อันสูงกว่านี้บานนี่เที่ยวสิฮอนเฮียนบานเนี่ยพี่น้อง ส่วนผักกำจ้า ส่วนเขาทองเหลืองจ้า นี่คือดอกงามเลย ดอกสวยๆเลยจ้า ทองเหลืองจ้า เห็ดหนานวลจ้า เห็ดละโงกขาวจ้า ออกมาดอกสองดอกพี่น้อง ออกบ่หลายนะจ้า เห็ดข้าวดินจ้าพี่น้อง ดอกงามๆเลย พี่น้อง เห็ดผึ่งเลือดจ้า เห็ดผึ่งเลือดขาลายจ้าพี่น้อง กดไว้เลยจ้ะ ย่างดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตเก็บกันเด้อพี่น้องเด้อ เลือดขาลายจ้า ดอกงามๆเลย ดอกพอดีเกียงเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงจ้า มาเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งเทียนจ้ะพี่น้อง แซ่บได้จ้ะเห็ดผึ้งเทียนนี่รสชาตินี่ขามันขามันนี่สิรสชาติหวาน แซ่บจ้ะเห็ดผึ้งเทียน มากินพี่น้องตามมา จะดอกงามเลยพี่น้องเลย มันมาเด้อ สวยแฮง ไปก่อนไปก่อน
มันดอกงามเนาะ
อืม เสียบหวานเด้อพี่น้องเห็ดผึ้งเทียนนี่
ทำเรื่องเดียวบ่เห็นเลยนี่เนาะ
อืมมันดำแห้งยังวะ ดอกดำดำ มันขึ้นใบใหม่แห้งนะเป็นดอกหนึ่ง
เอาดอกก่อน มีอีกบ่ หาเบิ่ง
มามึงอีกก้อนพี่น้องเลย ต้นขอกำจ้าดอกสวยๆเลยพี่น้อง อู้งามๆเลย ดอกนึง ส้มกระตาเนี่ยจ้า ในเกี้ยงเลยพี่น้องในเกี้ยงแล้ว น้ำอ้อยจ้า ทองแดงเลยจ้า น้ำอ้อย งามเลย หนวดจ้ะพี่น้อง หอยเดือกิน ทองแดงดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง
กำลังออกกำลังออก
อืมกำลังเริ่มเนาะ
กำลังเริ่ม
อีก ดอกงามๆเลยจ้าพี่น้อง ขี้ดิน ฝนตกใส่ ออกเนี่ยมองไฟใหม่เนี่ยพี่น้องนี่
ส้มทองมั้ง
งามอยู่
งามบัน
งามบ่พี่น้องเลี้ยงเลี้ยงแถวแบบสาบเลย มีดอกเขาด้วยเลยพี่น้องมันกำลังเริ่ม เริ่มรอบสองเนาะ แต่ว่ามันก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องแต่ว่าบนทันหลายเนาะจ้าเนาะ ดอกทวนมันจ้า ผึ่งน้ำอ้อยจ้าพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเฮ็ดผึ่งแดงดอกงามแฮง ดอกฟ้าแฝดจ้าพี่น้องดู งามเลย เอาสีมันก็เมื่อวานดอกพี่น้องในไร่ก็เมื่อวานนี่ดอก พี่น้อง เฮ็ดผึ่งข้านุ่งโยงจ้าพี่น้อง พวกแน่ล่ะ ใส่ได้อยู่เนาะ อุ้ย ไงครับ เฮ็ดผึ่งเทียนจ้าอุ้ยขาจะโกนเนาะ ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยดอกงามอยู่ ดอกงามนี่เนาะ ดอกเฮ็ดผึ่งเทียนคืองามเถอะพี่น้อง ปาด ดอกงามเฮียง แดงขาลายจ้ะพี่น้อง ผึ่งเลือดจ้า ผึ่งเลือดขาลาย จ้องมาสรุปบังเฮ็ดจ้า ได้เกียงอยู่พี่น้อง เฮ็ดก็มีแต่ดอกงามๆเฮ็ดผึ่งเทียนจ้ะเฮ็ดผึ่งเทียนเฮ็ดผึ่งแดงแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดมันกำลังสิเริ่มออกอีกพี่น้อง เฮากะได้แน่เนาะได้กว่าเมื่อวานอยู่พี่น้อง พี่การเฮากะ อำเภอนาจะรวย ป่านาจะรวยเฮานี่ล่ะพี่น้องจังหวัดอุบลเนาะจ้ะเนาะ ภูพระลานสูง กะอัน ป่าเฮ็ดเฮากะติดภูเลยพี่น้องติดอำเภอเลย สิลงเมื่อไรจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่เด้อจ้า ถ้ารอเบิ่งอีกเด้อพี่น้องมื้ออื่นนี่เฮาสิได้หลายกว่าเก่าบ่ เฮ็ดสิออกเรื่อยๆบ่เนาะพี่น้องเนาะ สิลงเมื่อไรจ้าสวัสดีจ้า